สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับเวลาดีๆที่เราจะมาเจอกันนะครับวันนี้นะครับเป็นคลิปแนะนำพิเศษนะครับสำหรับคนที่ใช้งานเจ้า Zhiyun Smooth Q สาม ครับพอดีมีน้องสอบถามว่าพี่ครับผมถ่ายเจ้า Zhiyun Smooth Q สาม นะครับและเป็นแบบมุมมอง Low Angle นะครับและเจอปัญหาครับเอ๊ะทำยังไงแก้ไขยังไงนะครับวันนี้พี่ก๊อฟก็เลยทำคลิปแนะนำเลยดีกว่านะครับว่าวิธีการถ่ายแบบมุมมอง Low Angle นะครับเราต้องรู้อะไรบ้างนะครับและข้อควรระวังในการใช้งานตรงนี้ทำอะไรบ้างนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าขั้นตอนในการถ่ายมุมมองแบบ Low Angle นั้นทำยังไงไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยววันนี้จะแนะนำวิธีการถ่ายมุมมอง Low Angle นะครับหรือมุมมองต่ำนะครับที่ใช้งานบนเจ้า Zhiyun Smooth Q สาม นะครับซึ่งเป็นเทคนิคที่เราต้องรู้นะครับเวลาถ่ายนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไปถ่ายแล้วก็เกิดมีปัญหาในการใช้งานด้วยนะครับอันดับแรกก่อนต้องบอกว่าเจ้า Zhiyun Smooth Q สาม เนี่ยสามารถหมุนในส่วนของเขาเรียกว่ามุมมองนะครับเป็นส่วน low angle ได้นะครับแต่มุมมองที่เราแนะนำในส่วนการใช้ตัวนี้นะครับส่วนมากจะใช้เป็น พี เอฟ mode นะครับก็คือมุมมองในการหมุนแล้วปุ๊บนะครับอย่างนี้นะครับจับแล้วก็หมุนได้เลยนะครับ นะครับหมุนได้เลยนะครับมันก็จะเป็นมุมมองแบบนี้นะครับนะครับแบบนี้แต่วิธีการจับเห็นพี่ก๊อฟจับไหมนะครับตอนนี้พี่ก๊อฟจับอยู่อย่างนี้นะครับมุมมอง low angle นะครับอย่างนี้เลยนะครับ ใครนะครับที่ กำลังจะใช้ตัวนี้แล้วเป็นมุมมอง low angle แล้วเผอิญนะครับ ไปจับแบบนี้นะจับแบบนี้ไม่ได้นะดูนะ อย่างนี้ นะครับเสร็จแล้วจับแบบนี้นะครับแล้วเราหมุนอย่างนี้นะเพอเราจะไปถ่ายระยะใกล้เราก็จะยื่นยื่นอย่างนี้ถูกไหม แต่เผอิญเรายื่นอย่างนี้ปุ๊บ ยื่นไปเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมมือพี่ก๊อฟไหมเห็นไหม ถ้าคุณนะครับทำให้เจ้าตัวสมาร์ทโฟนมาอยู่ข้างหน้านะครับไม้ไปอยู่ด้านหลังนะครับจนเกินระยะหนึ่งนะครับมันจะทำการ ดีดตัวเองออกมานะครับทำให้เอ๋อนะครับ นี่คือเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะครับมันก็จะหยุดเอ๋อเลยงานนี้ นะครับไม่ได้นะครับ ก็คือต้องบอกก่อนว่านะครับเวลาจับไม้อย่าไปจับแบบนี้เอามือคว่ำแบบนี้ไม่ได้คือแหงนมือแบบนี้ไม่ได้เวลาเขาถ่าย low angle นะครับเขาต้องจับ ถือแบบนี้ถือเป็นแนวตรงนะครับ แล้วก็ไหลเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดใครไปทำมือแบบนี้นะครับแล้วก็ถ่ายนะครับไม้มันจะเนี่ย เห็นไหม นะครับมันจะได้มันจะไม่ลงโฟกัสไม่ล็อกเลยเห็นไหมเอาล่ะแล้ว อีกอันนึงนะครับที่ เวลาถ่าย low angle แล้วครับทำไมเป็นไม้เป็นแบบนี้ ถ้าคุณไปกดคลิกด้านหลังนะครับไปคลิก trigger เนี่ยมันจะมีเสียงด้วยเห็นไหม ถ้าคุณไปคลิก trigger นะครับขนาดหมุนนะครับ low angle แล้วไฟจะขึ้นแบบนี้เลย นะครับ คือขณะที่คุณหมุนไม้นะครับ อย่าไปกด trigger ด้านหลังหนึ่งครั้ง นะครับ trigger ข้างหลังหนึ่งครั้งมีมีผลอะไรนะครับ อันนี้คือสิ่งที่พี่ก๊อฟกำลังจะบอกว่าคือ อันนี้เป็นเรื่องที่เวลาคุณใช้มุมมอง low angle แล้วอาจจะเจอปัญหานะนะครับ คุณต้องรู้นะ ไม่งั้นจะตกใจเอ้ยไม้มันเสียหรือเปล่า ไม้ไม่ได้เสียครับ เพียงแต่เรากดผิดพลาดนะครับ คือถ้าเรากด trigger ด้านหลังหนึ่งครั้งนะครับ จากโหมดที่เป็น พี เอฟ Mode นะครับ แล้วจะกลายเป็น Lock Mode ครับ เห็นไหม เห็นเป็น Lock Mode เลยไหม เพราะกล้องนะครับจะมีมีโฟกัสขึ้นมาเห็นไหม นะครับ ตัวนี้นะครับ ระวังให้ดีเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราคุ้นชินกับการกด trigger นะครับ เพราะว่าเราเข้าใจว่ามันกดแล้วล็อกใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันล็อกในส่วนของถ้าเป็นโหมดปกติ มันไม่มีปัญหาอะไร แต่เมื่อใดเราไปกลับไม้กลับหัวอยู่เนี่ย แล้วเราอยู่ดีเราไปล็อกโหมดเนี่ย เห็นไหมครับ เกิดอะไรขึ้น เห็นไหม ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ เนี่ย แล้วมันก็จะเอ๋อไปนะครับ ถ่ายมุมมอง low angle นะครับ ก็ต้องฝึกนะครับ เพราะว่า มัน เป็นจังหวะของไม้นะครับ เราต้องค่อยๆหมุนและหมุนให้เป็นนะครับ สองอย่างนะครับ วิธีถือแล้วก็มุมมองล็อกนะครับ อย่าไปกดล็อกขณะหมุนเป็น low angle นะครับ เพราะไม้มันจะกลับโฟกัสไม่ถูกนะครับ อันนี้คือ สอง อันนะที่เราต้องรู้นะครับ นะครับอ่ะ พี่ก๊อฟจะกลับไปที่โหมด วิดีโอก่อนนะครับอ่ะ ต่อมานะครับ มุมมองนะครับ ถ่ายเป็นแนวนอนได้ไหมนะครับทำได้เหมือนกันนะครับ นะครับ มุมมองแนวนอนเห็นไหมแล้วก็เหมือนเดิมครับ เวลาจับค่อยๆจับแล้วก็เอามือนะครับ อีกมือหนึ่งมาถือแบบนี้ นะครับ มือถือแบบนี้ นี่เลยถือแบบนี้ แล้วก็ถ่ายไป นะครับ ถ่ายไปนะครับ หมุนกี่ครั้งก็ไม่มีปัญหา นะครับ เพราะว่าคุณต้องถือแบบนี้นี่ ถือแบบนี้นะครับ นะครับ ถือแบบนี้นะครับ อย่าไปถือแบบเมื่อกี้ที่พี่ก็บอก แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ นะครับ อย่า อย่าเข้าใจว่าการกด record แล้วถ่ายแล้วภาพมันจะกลับให้ นะครับ ขณะกด record เดี๋ยวไปก๊อปโชว์นะ บางคนเข้าใจว่าเฮ้ยพี่ครับ ผมกด record ปุ๊บนะ แล้วถ่ายมุมมอง low angle นะปุ๊บนะอ่ะอย่างพี่ก๊อฟจะถ่ายเนี่ยนะ ปุ๊บนะครับพี่ก๊อฟจะถ่ายปึ๊ดอ่ะหมุนนะ แล้วก็ถ่ายภาพขึ้นไปปึ๊ด นี่เดี๋ยวจะได้ภาพออกมานะครับ กดปิดดิอ่ะ นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกัน นะครับ อ่า อ่า เรามาดูภาพกันสินะครับ จะให้ดูนะครับว่าถ้าคุณกดถ่ายก่อนนะครับ ถ้าคุณกดถ่ายก่อน นะครับ แล้วค่อยหมุนโลจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วถ่ายมุมมอง low angle นะปึ๊บนะอ่าไม่ต้องจะถ่ายเนี่ยนะ ปึ๊บนะค พี่ก๊อฟจะถ่ายปึ๊บอ่ะหมุนนะ แล้วก็ถ่ายภาพขึ้นไปปึ๊
เป็นไงครับ
บ
กลับหัวครับ
จะได้ภาพออกมานะครับ กดปิด
อ่า วิธีการถ่ายนะครับสำหรับการถ่ายมุมมอง low angle นะครับ คุณจะต้อง หมุนไม้ก่อนนะครับ หมุนไม้ก่อน หมุนไม้นะครับ จับมุมมอง เปลี่ยน หมุนไม้นะครับ ให้เรียบร้อย แล้วค่อยกด record นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ อ่าเรามาดูกันนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ภาพมันจะตรงมาเพราะว่าคือระบบแอปพลิเคชันจะล็อกกล้องการทำงานตามกดครั้งแรกครับก็คือหมายความว่าเรากดภาพครั้งแรกเป็นแนวแนวตั้งภาพนี้ใช่ไหมครับแล้วเราหมุนภาพโฟกัสกล้องมันจะไม่หมุนตามมัน record เป็นวิดีโอนะครับเราต้องรู้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเเรากดปุ๊บแล้วเราถ่ายเลยไม่ใช่นะครับเราต้อง กดในส่วนของการหมุนไม้ไปก่อนแล้วค่อยๆกด record นะครับนี่คือวิธีการถ่าย low angle นะทั้งหมดนะครับถามว่าโหมดนี้นะครับไอ้ low angle เนี่ยนะครับ ใช้ได้กี่โหมดนะครับโหมดล็อกใช้ได้ไหมนะครับโหมดล็อกใช้ได้ก็ต่อเมื่อนะครับ คุณต้องหมุนเสร็จแล้วก็ค่อยกดล็อก แต่พี่ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ นะครับถ้ามาแนะนำก็คือโหมด P อ่าโหมดในส่วนของ พี เอฟ กับโหมด F นะครับในการกดเป็น full follow นะครับก็เหมือนกันนะครับ full follow โหมดก็หมุนได้เห็นไหมครับจับได้เหมือนกันนะครับนี่หมุนได้เหมือนกันนะครับ คือ ข้อดีของ full follow เนี่ยนะครับแกนมันจะได้หมุนมากกว่านะครับมือเนี่ยเราจะเข้ามาข้างในได้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปได้มากกว่านะครับอีกโหมดหนึ่งนะครับในการถ่ายมุมมองนะครับถ้าเป็นในส่วนของ พี โอ วี นะครับก็หมุนได้เหมือนกันไหมได้ครับแต่ พี โอ วี มันจะหมุนแล้วมันมันมันหมุนง่ายเพราะว่าตัวมันเองเป็นอิสระอยู่แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับหมุนได้นะครับ นะครับ ก็คือวิธีการใช้งานทั้งหมดในการถ่ายมุมมองต่ำสำหรับน้องๆที่จะเอาไปฝึกในการถ่ายเจ้า Zhiyun Smooth Q สาม ทั้งหมดก็มีตรงนี้นะครับมีข้อควรระวังและก็วิธีการถ่ายนะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์นะ เป็นไงบ้างครับกับเทคนิคในการถ่ายมุมมองแบบ low angle นะครับมุมมองต่ำจากเจ้า Zhiyun Smooth Q สาม ต้องบอกว่ามันมีเทคนิคนะในการถือไม้นะครับจับไม้นะครับว่าต้องถือแบบไหนนะครับและที่สำคัญเรื่องการเลือกโหมดนะครับแล้วก็เรื่องของการกดล็อกโหมดนะครับที่เราต้องรู้ด้วยนะครับถ้าเกิดเราไปกดล็อกโหมดในการถ่ายมุมมองแบบ low angle นะอาจจะมีปัญหาในการถ่ายด้วยนะก็ต้องบอกว่าเราต้องเรียนรู้นะครับในการถ่ายมุมมองแบบใหม่ๆนะครับในเรื่องของเจ้า Zhiyun Smooth Q สาม และที่สำคัญนะครับ เวลาเรากลับไม้นะครับ อย่าเพิ่งกด Record นะครับ ถ้าเกิดกด Record ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าวิดีโอเราจะกลับหัวเห็นไหมนะครับ เราต้องรู้ตรงนี้ด้วยนะครับ เชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่ซื้อเจ้า Zhiyun Smooth Q3 ไปถ่ายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์พี่ด้วยนะครับ แล้วต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามนะครับ กดสนับสนุนเรานะครับ อยากเพิ่มกำลังใจเรากด Subscribe ครับ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five I T ครับ คิดดีๆต้องมีเราครับ